สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวแวะเที่ยวที่เมืองบอร์โดหรือบ็อกโดนะคะ เป็นเมืองท่าที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสจ้า เมืองนี้ขึ้นชื่อที่สุด คนไทยน่าจะรู้จักก็คือเรื่องของไวน์จ้ามีไร่องุ่นเยอะมากตลอดเส้นทางการเดินทางเลยจ้า แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองนะคะ เมืองนี้ได้แต่งตั้งเป็นมรดกของโลกจากองค์การยูเนสโกด้วยนะคะ เมื่อปี 2507เอ้ย2007 นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือถนนคนเดินที่ยาวที่สุดในยุโรปก็คือลาลัวเซนต์แคทเธอรีนนั่นเองนะจ๊ะ เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราชนะคะ เรียกว่าบูดิกาล่า เพราะฉะนั้นทุกหัวมุมเมืองไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะพบเจอ
สถาปัตยกรรมอันสวยงามและประวัติศาสตร์อันน่าทึ่งนะคะ
สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆนะคะคือมหาวิหารนักบุญองเดรแห่งบอร์โดนะคะ เดินข้ามสะพานชมวิวพอนเดอพีแยร์นะคะ ล่องเรือในแม่น้ำการอน และพลาดไม่ได้สำหรับนักดื่มไวน์นะคะ ก็คือต้องไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ไวน์แล้วก็ซื้อทัวร์ชิมไวน์จ้ะ รับรองติดใจแน่นอนแต่เผอิญบอกไม่ถูกค่ะ เพราะว่าไม่ใช่คนดื่ม ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ใด ๆ ทั้งสิ้นจ้ะ เอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวพาไปเดินเลาะเที่ยวเมืองบอร์โดกันต่อจ้า